สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาแต่งลุคนี้นะคะทุกคนลุคไปโรงเรียนใสๆที่ไม่ใส ก็คือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ นี่ก็คือครีมใส่คอนแทคไปแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งลุค อย่างที่บอกนะคะ เป็นลุค ไปโรงเรียน ใสๆแบบไม่ใส ก็คือ แต่งปกตินะคะ แบบไม่เยอะมากขนาดนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้าเราก็บำรุงหน้าก่อนเนาะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยกูต้าไวนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ ปลอบประโลมผิวนะ มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ ทำให้หน้าเราแบบใสขึ้นแล้วก็ช่วย ลดสิวไป ในทางเดียวกันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นครีมเป็นสิวผดนะคะ แล้วก็เป็นรอยสิว เวลาทุกคนแต่งหน้าให้ทุกคนคลีนหน้าดีๆนะคะ ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เซรั่มของเคียโนตค่ะ อันนี้คือช่วยลดสิวดีมาก ใช้เป็นประจำนะคะ คือหายสิวคือ หายไปเลยนะคะ ใช้ดีจริงๆตัวนี้ ต่อไปคิมจะทาเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ เป็นของ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้นะคะ เป็นของไอตัวนี้เลย เขาเรียกว่าอะไร Moisturizing Cream นะคะ ของอันนี้เลยนะคะ ใช้บำรุงหน้าไปก่อนเนาะ ขั้นตอนบำรุงหน้าก็คือ เยอะหน่อย เราต้องบำรุงหน้าด้วยนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้า ผิวหน้าเราจะได้ ไม่หมองคล้ำนะคะ นี่ ค่ะก็ประมาณนี้ต่อไปนะคะคิมจะมาใช้เป็น เมริสกา คือเขาจะเป็นนวัตกรรมใหม่จากเกาหลีนะคะ คือทาไปแล้วอะตัวเนื้อครีมเขาจะเป็นสีขาวทุกคนอย่างเงี้ยแต่พอเราหมุนวนๆไปอะวอมๆเข้าไปเนื้อครีมเขาจะปรับเป็นสี ผิวตามผิวของเรานะคะเป็นสีเนื้อเลย คือเข้ากับ ได้ทุกกับสีผิวนะคะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันก็จะไม่ได้วอกนะ นี่คือทาไปบางๆ แต่งบางๆไป โรงเรียนนะคะตอนนี้เขาจะมีกันแดดด้วยแล้วก็เป็นมีไพรเมอร์อยู่ข้างในด้วยแล้วก็เป็นรองพื้นผสมบำรุงด้วยนะคะ คือครบจบในซองเดียวเลย เครื่องสำอางของครีมนะคะหาซื้อได้ในเซเว่น เลยทาคอด้วยนะคะด้านหน้าเลย เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะปรับเข้ากับ สีผิวหน้าของเรา ทำให้หน้าเราแบบ สว่างขึ้นมา 1-2 ระดับเลยนะคะ มันไม่ได้วอกนะคะทุกคน นี่นะคะ ต่อไปนะคะครีมเป็นคนที่ไม่มีคิ้วก็ขอเติมคิ้วสักนิดหนึ่งนะคะครีมจะใช้เป็น เมลินดานะคะ ทีนี้เลยนะคะครีมใช้เป็นสีดำนะคะ เขียนแบบ เบาๆบางๆพอนะทุกคน ก็วาดไปเลยนะคะตามโค้งคิ้วนะ ส่วนมากคิมจะเขียนตรงหางแล้วค่อยปรับแต่งเนาะ นี่นะคะก็คือ เสร็จแล้วคิ้วของเราต่อไป ครีมจะใช้เป็นบรัชนะคะของครีมสั่งจาก ออนไลน์มานะคะ คือรู้เลยว่าใช้จริงทุกคน ใช้มือครีมใช้เป็นแปรงนะคะ ขอนิดนึงเดี๋ยวจะเยอะเกินไป ขอต้อง เน้นคอนเซ็ปต์ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ เติมจมูกด้วยก็ได้ ครีมจะปัดแก้มแบบ ขึ้นอย่างนี้นะทุกคน ถ้าปัดต่ำลงมามันจะดูแก่เนาะ ก็คือปัดขึ้นไปอย่างนี้ นี่ก็คือได้แล้วนะคะ ต่อไป ครีมก็จะ ทาตา จะใช้เป็นตัวนี้เลยของโคโค่วีนัสนะคะ ตัวเดิมเลย ครีมจะใช้เป็น อันนี้นะคะ ทาตา ให้แบบมันดูมีอะไรมานิดนึงเนาะ เนี่ยมันก็จะวาวๆเฉยๆ นี่ เขาจะไม่ได้ออกสีขนาดนั้นนะคะ แต่เวลากระทบกับแสงตาเราจะพุ่งสวย ต่อไปนะคะครีมก็จะใช้เป็น ตัวตรงกลางนี่นะคะ มาใส่ตรงหัวตา นี่ แตกต่างมากข้างนี้กับข้างนี้ เราเอาหัวตาเราพุ่งๆหน่อยเนาะ อันนี้คือเบาแล้วนะทุกคน เบา <laughs> หรือไว้ต้อง ท่องไว้ว่าต้องเบามือ อันนี้คือเบาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือเบาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะครีมก็จะ ลงเป็นแป้งนะคะ แป้งตัวนี้เลย แป้งฝุ่นธรรมดาเลยทุกคน ทาเพื่อเซ็ต อย่างบนใบหน้านะคะ ขอเลยอ่ะ นี่ ต่อไปนะคะเราก็จะมาปัดขนคิ้วให้ตั้งๆดูแบบธรรมชาตินิดนึงเนาะ ครีมจะใช้เป็นไอ้มาสคาร่าเขียวนะคะ คือมาสคาร่าเขียวในตำนานเลยทุกคน แต่สภาพคือใช้มานานแล้วมันเลยเป็นแบบนี้นะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ขนตาคิมจะไม่ทำอะไรนะคะ เพราะว่าคิมไปต่อขนตามาก็คือ ไม่ต้องปัดไม่ต้องดัดแล้ว ต่อไปคิมจะมา step สุดท้ายนะคะ ทาปากค่ะ จะใช้เป็น Maybelline นะคะ เบอร์ NUO 1นะคะ สีจะออกแบบนูดๆผู้ดีผู้ดีหน่อยทุกคน เนี่ยเห็นไหม นะคะเราก็เกลี่ยไปทั่วปาก เหมือนทาเป็นรองพื้นนะก่อนนะ สีก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ ต่อไปนะคะคิมก็จะมา ต่อด้วยเป็นตัวนี้นะคะ นี่ ลิปสั่งได้ใน ออนไลน์เพจออนไลน์ใน TikTok ได้เหมือนกันเลย อันนี้จะทาเข้าไปในข้างในนะคะ อันนี้เบอร์ 06นะทุกคน นี่ สีเขาก็จะ อย่างเงี้ย เสร็จ อ่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เรายังเหลืออีกตัวหนึ่งคือไฮไลท์ดั้ง ขออีกนิดนึง อันนี้คือเบาจริงๆแล้วนะ <laughs> คือเบาจริงๆแล้วนะ อันนี้ใช้ตรงกลางนะคะ คิมใช้เป็นตรงกลาง ไฮไลท์ตรงปลายจมูกกับสันนะคะ นี่ พุ่งเลยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวคิมไปทำผมแล้วมาให้ดูลุคนะคะทุกคน นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ลุคแต่งหน้าของเรา ก็คือจะแก้มแดงปากแดงหน่อย ตานะคะ ก็คือลุควันนี้ก็คือได้เท่านี้เลยค่ะทุกคน ไปแต่งตามได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย